สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิปกเขียวค่ะ ให้เด่นสามเด่นห้าเด่นเก้าเด่นหกเด่นสองเด่นศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นหกเด่นแปดเด่นศูนย์ค่ะ ต่อมาโค้งสุดท้ายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ เข้ามาห้างวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ค่ะงวดนี้ให้เด่นเจ็ดเด่นหกค่ะ ต่อมาอาจารย์นอตตี้เขาวิ่งให้เด่นสองสองตัวสองเก้าเก้าหนึ่งสองสี่สองหนึ่งหนึ่งสองสามตัวสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะ เข้ามาสี่งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งค่ะงวดนี้เด่นสองเด่นแปดสองตัวแปดสามแปดหกค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดีค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดกัปตันค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งค่ะงวดนี้เด่นสี่เด่นห้าค่ะ ต่อมาแอดลูจิเลขนาคาค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งค่ะงวดนี้เด่นแปดเด่นศูนย์เด่นหนึ่งค่ะ ต่อมาแม่หนุ่ยพารวยค่ะ วิ่งให้เด่นเก้าเด่นสี่สองตัวเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองสี่สองหนึ่งสองสามตัวหนึ่งเก้าสี่สองเก้าสี่สองเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสองค่ะ ต่อมาแอดเจค่ะสองตัวล่างมีหกเจ็ดหกแปดหกสี่สองเจ็ดสองแปดสองสี่สามเจ็ดสามแปดสามสี่ค่ะ ต่อมาในทางสองตัวล่างค่ะมีสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ค่ะ ต่อมาแอตตะค่ะเลขวิ่งบนเข้ามาห้างวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้เด่นสองเด่นสามเด่นเก้าค่ะ ต่อมาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะสองตัวล่างเข้ามาสี่งวดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างสี่ตัวค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าและหนึ่งค่ะงวดนี้ให้เด่นแปดเด่นศูนย์เด่นสี่เด่นหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดเนนแก้วค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งค่ะงวดนี้ให้เด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นสี่เด่นหกค่ะ ต่อมาแอดนานาค่ะสองตัวล่างชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้าห้าหนึ่งค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดพัชมนค่ะสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งห้าค่ะงวดนี้ให้เด่นสองสองตัวสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ